Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับ วันนี้ก็อยู่กับวันพฤหัสบดีนี่ผมวันนี้ก็มีการเฉลิมฉลองนะครับผมอ่ะเก้าร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับผมก็มีการแจกนะครับผมสำหรับอ่า Big Time ไม่ใช่ Big Time สิ Show Time นะครับผมสำหรับอ่า Robert Lewandowski นะครับผมอ่ะวิธีการรับเนาะนะครับผมสำหรับ Robert Lewandowski วันนี้ยังรับไม่ได้นะครับเราจะรับได้อีกทีหนึ่งก็อ่าประมาณวันที่สองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องทำอะไรยังไงเนาะนะครับสำหรับ การรับ Robert Lewandowski ตัวนี้ได้กันทุกตัวแน่นอนนะครับผมขอแค่เราเก็บอีเวนต์ให้ครบนะครับผมตามตามที่เขาบอกนะครับผมกิจกรรมตามที่เขากำหนดตัวนี้มากับ Phenomenal Finishing นะครับสำหรับ Robert Lewandowski นะนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปใช้ งานได้เนาะส่วนตรงนี้แจกฟรีนี่ผมได้ทั้งหมดสี่ตัวนะแต่ว่าเราก็ต้องเก็บตามอีเวนท์ที่เขากำหนดนะครับก็คือไปเล่นกับบอทแหละนะครับหรือว่าจะเล่นกับ เอ ไอ ก็ตามนะครับอันนี้ก็นับไปเรื่อยๆนี่ครับผมอ่ะ ถ้ารวมอันนี้ก็จะประมาณสิบห้านัดนะครับผม อ่ะมันจะมีบอกเนาะนะครับอันนี้ก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าทับอ่าศูนย์เก้านะครับผมก็คือเดือนเก้านั่นเองนะครับผมอ่ะ วันที่ยี่สิบห้ารอบหน้าก็จะปลดล็อกให้เล่นนะครับผมอ่ะก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยเราจะเก็บได้แค่อ่า อ่า quest ที่สิบห้าเห็นไหมนะครับผมเลขด้านล่างนะครับผม อ่ะเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยผมอ่ะมันก็จะมีบอกเนาะนะครับผมก็จะได้รับรางวัลต่างๆนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็น อ่าวันที่สองเดือนสิบนะครับผมอ่ะเนี่ยช่วงนี้แหละที่เราจะได้รับเลวานนะครับผมอ่ะ อ่าอีเวนท์ที่สี่สิบนะครับผมก็จะได้รับนะครับผมอ่ะเล่นครบเล่นถึงก็จะได้รับเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเยอะนะนะครับผมเพียงแค่เราไปเล่นอีเวนต์ตามที่เขากำหนดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี วี พี นะครับหรือว่าอ่าอีเวนท์ที่เราเล่นกับ เอ ไอ นะครับผมส่วนตรงนี้เก้าร้อยล้านดาวน์โหลดตรงนี้ก็ทำตามที่เขาบอกนะครับอันนี้ก็จบสกอร์นะครับผมยิงประตูนั่นเองนะครับ กับโหมด พี วี พี นะครับผมอ่ะ ก็ eFootball League ก็ได้นะครับผมอ่ะหรือจะโหมดไหนก็ตามที่เป็น พี วี พี นะครับผมแล้วก็ไปเล่นส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าอ่าเราอยากจะรับนะครับ ตรงนี้เราต้องไปเปิดนะทุกคนไปเปิดแพ็คนะถึงจะนับให้นะครับไม่งั้นเราก็ไม่ได้เห็นไหมอันนี้อ่าปกตินะมันจะขึ้นหนึ่งทับสี่นะครับผมแต่ว่าอันนี้ที่เราไปเปิดมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนเปิดนะ นี่ครับอันนี้คือมันจะนับหนึ่งนะครับอันที่เราไปเล่นเก็บอีเวนต์ฟรีมานะครับผมมันก็จะเป็นการนับหนึ่งให้นะนะครับผม อ่ะ อันนี้ได้ในส่วนของ ลูก้าโมดิตมานะครับผม นี่ อ่ะ ลูก้าโมดิตของฟรีครับแต่ว่าร่างนี้ไม่ค่อยชอบสไตล์เท่าไหร่นะเป็น box to box นะทุกคน อันนี้ของฟรีถ้าใครเปิดได้ฮาแลนด์หรือว่าเปิดได้ตัวที่ต้องการก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาทองมาเปิดนะครับอ่ะไปเอามาเปิดเพื่อที่จะมาเอา change deal ที่จะมาเลือกนักเตะนะครับผมในอ่า พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับผม อ่า ก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับผมดูไม่ยากนะครับวิธีการดูนะนะครับ อ่ะก็มาที่ อ่าตรงนี้ภารกิจเหมือนเดิมนะครับผมเช็คเข้าไป นะครับอ่ะเห็นไหมเราเปิดไปหนึ่งครั้งก็จะขึ้นหนึ่งทับสี่นี่ผมอ่ะเดี๋ยวชินาจะลองเปิดด้วยเงินด้วยทองให้ดูนะครับผม อ่ะแล้วก็กด change นะครับผมตรงนี้นะครับผม challenge ไม่ใช่ change สิ challenge นะครับผมกดไป มันก็จะมาที่หน้านี้ก็คือเราไม่ได้ไปเล่นอีเวนต์นะครับผมให้เรามาเปิดแพ็คนะครับ มาเปิดแพ็คเนี่ยไอ้ข้างกันเนี่ยนะครับอ่าถ้าเราเปิดครบสามร้อยอ่ะนะครับผม อ่าเราก็จะได้มาเลือกฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายมือสินะครับอ่ะสมมุติว่าเราเปิดฮาแลนด์ออกครั้งที่สองแบบนี้นะครับเราต้องการแค่ฮาแลนด์นะครับผมในแพ็คนี้เราก็ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มครับเพราะว่า นักเตะที่เราจะเลือกอ่ะเราก็จะเลือกฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับถ้าเราได้ตัวที่เราต้องการแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับผมคือมันข้อดีคือมันจะลดเรื่องของการที่เราจะเหมาแพ็คอ่ะแต่มันก็เหมาไม่ได้หรอกมันก็กำหนดมาแค่สามใช่ไหมนะครับผมหรือว่าแพ็คนี้มันมันมาให้เหมาได้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะนะครับผมพี่โคเลยทำมาแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเราแบบ ไม่อยากเหมาแพ็คเราก็เปิดแค่สี่ครั้งพอนะผมใช้ทองแค่สามร้อยทองเราก็จะได้ไอตัวที่เป็นการ์ดดราก้อนบอลสีชมพูอ่ะมาเลือกนะผมอ่ะว่าเราจะเอาใครเนาะถ้าเราเปิดครบสามร้อยนะครับก็แค่นั้นนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะ นะครับอ่ะเห็นไหม เราเปิดครั้งที่สองมันก็จะขึ้นเป็นสองทับสี่เห็นไหมนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ไปเปิดเพิ่มอีกสองครั้งก็คือใช้อีกสองร้อยทองนะครับผมเราก็จะได้ไอ้การ์ดตัวนี้มานะครับผมเนี่ยไอ้ดราก้อนบอลเนี่ย <laughs> นะครับรูปดาวสีชมพูเนี่ยนะครับ อ่า มาเชงดิวนะอ่ะเราก็ไปเลือกนะครับผมนักเตะได้นั่นเองก็คือถ้าได้อันนี้ไปเราก็สามารถเลือกเอาเลยว่าเราจะเอาใครนะครับในแพ็ค ที โอ ที ดับเบิลยู เนาะโอเคอันนี้ไม่งงกันเนาะนะครับ อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมก็มีการแจกในรอบเดือนหน้านะครับสำหรับเรวานเนาะนะครับผมวันนี้ก็อาจจะยังเก็บไม่ได้นะผมเราก็เล่นเก็บอีเวนต์ให้ครบถึง quest สิบห้าก่อนนะครับผมอ่ะรอบอาทิตย์หน้านะครับผมวันที่ยี่สิบห้าเราก็ไปเก็บเพิ่มอีกนะครับผมแล้วก็ไปเก็บเพิ่มอีกในวันที่สองนะครับวันที่สองเดือนสิบนะครับอ่ะ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมถ้าเราเปิดครบสามร้อยแล้วก็มาเลือกฟรีได้หนึ่งตัวนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ตัวที่ต้องการสมมติว่ามันออกแต่ข้างล่างเกลือเกลือนะครับผมแล้วก็ ไปเปิดให้ครบสามร้อยนะครับเพื่อที่จะแลกเอานักเตะที่เราอยากจะใช้งานนะครับตรงนี้มันก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างครับที่แบบเราต้องการตัวที่เราอยากจะใช้อ่ะนะครับผมอ่ะแล้วก็ มีมาให้เราเลือกนะครับแต่ข้อเสียเลยก็ข้อเสียมีไหม ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะข้อเสียมันก็ไม่ไม่ไม่เชิงข้อดีข้อเสียหรอกนะครับผมแต่ว่าเราจะได้เปิดแบบ ได้ตัวที่เราอยากใช้งานแหละนะครับแต่ก็ต้องแลกด้วยการใช้ทองนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้ ส่วนการเก็บอีเวนต์นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บทุกอีเวนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น eFootball League นะครับอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์นะครับ วี เอส กับ เอ ไอ นะครับ วี เอส กับคนนะครับผม พี วี พี ก็ตามเล่นให้หมดนะครับอ่าถ้าเรามีเวลาว่างเราก็เล่นนะครับถ้าไม่มีเวลาว่างก็ปล่อย เอ ไอ ไปนะหมด เอ ไอ ก็เล่นให้ครบให้มันขึ้นติ๊กถูกทุกอันนะครับผมอ่าเราจะได้แบบไม่พลาดนะครับผมสำหรับ การแจกรางวัลแต่ละอย่างนะนะครับโอเค เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ไปเล่นนะครับผมโหมด co-op ก็เล่นได้ครับถ้าเรามีเวลาว่างหรือช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจเล่นสำหรับ co-op นะครับอ่ะพวกนี้ก็ไปเล่นเอาละกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับวิธีรับเลวานแบบง่ายๆนะครับไปแล้วครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม